สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเจอกับผมนะครับอาตี๋วิกผมนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับมีปัญหาผมบาง และ มีปัญหา เกี่ยวกับผมหงอกนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสินค้านะครับผมที่จะสามารถปิดผมบางได้และปิดผมหงอกได้นะครับผมแล้วก็สามารถเสริมผมให้หนาขึ้นได้นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นงานตัวนี้นะครับผมจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับผม จะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับจะเป็นงานทอมือนะครับผม หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม นี่นะครับจะเป็นงานทอมือแบบซิ้วนะครับผมขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผม10 เซนติเมตรนะครับผมขนาดลึกของแผ่นงานนะครับ13 เซนติเมตรนะครับความยาวเส้นผมของงานรุ่นนี้นะครับ35 เซนติเมตรนะครับสีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม สามารถปกปิดลูกค้าสามารถติดลงไปปกปิดบริเวณที่ลูกค้ามีปัญหาผมบางนะครับผมและ ปกปิดบริเวณที่ลูกค้ามีปัญหาผมหงอกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดให้ดูกันนะครับ กิฟจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับผมถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟ4ตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับผมทางร้านก็จะเย็บกิฟเพิ่มเติมให้นะครับผมแต่โดยปกตินะครับผมจะแถมกิฟอะไหล่ไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมลูกค้าสามารถเย็บกิฟเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับเรามาเริ่มติดกันเลยนะครับ ลักษณะของการติดนะครับแล้วแต่เราถนัดนะครับว่าเราจะติดจากหน้ามาหลังหรือหลังมาหน้านะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถทำความสะอาดได้สามารถได้หนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และสามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผมลูกค้าสามารถติดคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องมีใครช่วยนะครับผม ติดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ หวีและหนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบาง ขนาดกลางๆนะครับผมได้ทำการหวีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับหนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผมเราสามารถเอาไปดัดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมเรามากขึ้นนะครับ และก็ สามารถมัดรวบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรวบให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมหนีบเสร็จนะครับผม ลูกค้าหลายคนถามผมมาว่านะครับ อายุการใช้งานนะครับ ใช้งานได้นานไหม อายุการใช้งานของสินค้านะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษานะครับผม ถ้าเราดูแลรักษาดีเราใช้ได้นาน แต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็จะใช้ได้ไม่นานนะครับผม ตัวงานแฮร์พีชปิดผมบางรุ่นนี้นะครับตัวเส้นผมของเส้นผมนะครับ เราสามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ทำได้เหมือนผมเราเลยนะครับผมเพราะรุ่นนี้จะเป็นงานผมแท้ ผมแท้นะครับ หนีบจะไม่ละลายนะครับผม เร็วๆนี้ผมจะมีโปรเจกต์นะครับผมทำ รถ ขายวิกนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูขอบรอยต่อด้านหน้านะครับ นี่นะครับ จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้านะครับ หนังศีรษะนะครับ จะเห็นของสีของหนังศีรษะเลยนะครับผม เส้นผมก็กลมกลืนกันเลยนะครับ กับ ตัวหุ่นที่ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้สามารถช่วยปกปิดบริเวณที่บางได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปปลูกผมเพิ่มนะครับผมและ ปิดตัว ติด ปิดผมหงอกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถมัดรวบได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ